ดูการปอกทุเรียนนะคะ ลูกนี้เป็นลูกที่9ค่ะนี่ทุเรียนชะนีเกาะช้าง อันนี้ชะนีแต่อันนี้ไม่ใช่ช้างนะ อันนี้ก็แค่ฮิปโป นี่เรามาลองดูกันนี่รู้สึกเกาะแล้วมัน เอ๊ะ มันได้ยังก็ไม่รู้นะ ลองกรีดดูนะคะ ลองกรีดดูนะนี่เซียนเริ่มทำตัวเป็นเซียนขึ้นมาทุกทีแล้ว ไม่รู้เปลือกหนาหรือเปล่าอันนี้ เพราะเขาปลูกแบบสดๆกันเลยเนี่ย เขาปลูกแบบไม่ใส่ยาไม่อะไรปลูกแบบธรรมชาตินะคะ นี่เราก็มาดูกันนะคะ ว่ามันเปลือกมันหนาเปล่า มันน่าจะเหมือนเปลือกหนานิดนึงอ๋อเจอเนื้อละเจอเนื้อละ ดูได้ปะ มาดูกันนะคะ มาดูกันนะคะ นี่ค่ะ เนื้อได้ยังเนื้อได้แล้วค่ะ เนื้อได้แล้ว ลองมาปอกกันนะ มาอยากดูใกล้ๆไหม อยากดูใกล้ๆไหมคะ นี่มาดูกันนะนี่วิธีปอก นี่วิธีปอกซึ่งเพิ่งเรียนมา1 อาทิตย์ <laughs> ไม่รู้ปอกไงปอกมั่วๆนะคะ ปอกมั่วๆแบบคนปอกไม่เป็นนะคะ นี่ก็ปัดหัวก่อน เหมือนจะง่าย แต่ไม่ง่าย เอามั่วๆนะ นี่ เอาแบบไม่เป็น แต่อันนี้เขาทรงดีเขามีผ้าพลูอันนี้นี่ได้มาจากน้องเปิ้ลน้องหนูจากสว แบ่งมาให้1 ลูก นี่โอ้นี่สั่นสะเทือนไปทั้งโต๊ะเลยนี่วันนี้เรามาปอกกันที่บ้านหลานหลานตึง <laughs> วันนี้เรามาปอกกันที่บ้านหลานป๊อปหลานปุ๊กกี้เปลี่ยนสถานที่ปอกเนาะ นี่เอาไงดีเนาะเอางี้นะ เอาอย่างนี้ด้วยกันนะ มา ได้สั่น นะคะ ดาโต๊ะมันจะเตี้ยกว่านี้นะอันนี้โต๊ะสูงหน่อยไม่เป็นไร นะคะโต๊ะมันจะเป็นเหล็กมันก็จะเบาๆหน่อย มันจะไม่แข็งเหมือนโต๊ะไม้ มันก็ จะปอกแปกปอกแปกหน่อย <laughs> มันจะไม่ค่อยแข็ง ไม่เหมือนโต๊ะไม้ที่บ้านเรา เนี่ย มาทางนี้เลยละกัน นี่ ตัดแบบมัวๆซั่วๆน่าจะได้นะคิดว่าน่าจะได้นะ นี่ นี่เอาเราต้องใช้ลังเป็นตัวจิกไม่ให้มันลื่น ลองดูนะไม่รู้ได้ไม่ได้นะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ มัวๆซั่วๆมัวๆซั่วๆกันไป อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ ตัดก่อนนะคะ มันจะแบบ แล้วโต๊ะมันจะไม่แข็งแรงหน่อยมันจะกระดกไปกระดกมาหน่อยนะ โผล่มาตรงไหนก็ไม่รู้ โอ้ยโต๊ะมันลื่นหน่อย ยิ่งเซียนๆอยู่ ม้วนไปเรื่อย <laughs> ม้วนไปเรื่อยหาจุดไม่เจออ่ะ <laughs> ต้องมาตรงนี้ ลองนะ นี่ แล้วก็มาเจอแยก เจอแยกหรือยัง ปัดได้ไหมครับปัดได้ไหม ได้กลิ่นมาละได้กลิ่นมาละมันคือชะนีนะคะมันคือชะนี อาจจะเละไปบ้าง อาจจะมาไม่เป็นพลูอาจจะไม่เป็นพลู นี่ค่ะนี่ค่ะ มาเป็นอย่างนี้หน่อยมาค่ะ
โอ้กลิ่นมาแล้วค่ะ
นี่นะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะนี่ค่ะแต่พอดีมันเราผ่าไม่ค่อยเป็นค่ะมันก็เลยออกเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวนี้นะคะนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันจะไม่ค่อยสวยหน่อยนะคะ มัน ลองชิมให้ดู มันค่ะ ชิมดูนะคะ จะหวง คั่วนิดนึง จะมาเป็นตอนนิดนึง อันนี้นะคะเดี๋ยวกันนะคะ เดี๋ยวกันนะคะลองอันนี้ ปูนะคะ ลองนะคะ ว้าวว้าวอันนี้นิดปูนี้เล็กหน่อยนะคะ ปูนี้ อันนี้ ค่ะ ปูนี้เล็กหน่อยนะคะ อันนี้ยังไม่ได้นะคะ ลองนะคะ นี่นะคะ เอานะคะ นะคะ นี่ค่ะ ยังติดขั้วอยู่นะคะค่ะ นะคะ จะเป็นอย่างนี้หน่อยนะคะ อันนี้เอามาอีกนิดนึงนะคะ <laughs> อันนี้ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ปอกไม่ค่อยเป็นนะคะมันก็เลยจะ ไม่ค่อยจะสวยหน่อยนะคะ นี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ไม่ทิ้งนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่อีกสองภูนะคะ คนก็เอาไม่ได้ ได้ไหมพี่ไม่ได้ <laughs> อืม อันนี้ จะเละไปนิดนึง จะดูเละๆไปหน่อย เละๆไปหน่อยนะคะ นี่อีกอันหนึ่ง ค่ะชิ้นสุดท้ายนะคะ ดูสิ ดูสิคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทุเรียนเกาะช้าง นี่ค่ะ จะเฉือนไว้เพื่อทำอะไรนะตรงนี้จะเฉือนตรงนี้ไว้เพื่ออะไร นี่ค่ะ นี่ค่ะลูกสุดท้ายค่ะ ลูกสุดท้ายค่ะ ยังไม่ออกค่ะ ยังไม่ออกค่ะ นี่ค่ะลูกสุดท้ายค่ะ นี่ค่ะชะนีเกาะช้างอาจจะปอกไม่ค่อยเป็นนะคะ เละหน่อยนะคะ
เล็บชิมชิม
ชะนีเกาะช้างจังหวัดตราด
ชิม
ชิมเหรอ จะเอาไหนดี อันนี้แล้วกันนะ มันมัน <laughs> มันมัน
ไหนชิมอีกอันหนึ่ง
อีกอันเหรอ
ถือจานแล้วก็กินไปด้วย
แต่กันนะตรงนี้มีเม็ดหน่อยๆ อันนี้นะอันนี้แล้วกันนะคะ มันมัน
ต่างกับหมอนทองไงคะ
มันก็อันนี้จะมันๆค่ะ มันๆ อันนี้เขาอาจจะปลูกแบบชาวบ้านชาวบ้านนะก็แบบเนี่ย มันก็ จะมันๆไม่ได้เร่งโตเลยไม่ได้เร่งยาเร่งอะไรมันก็จะเป็นแบบบ้านๆนะคะนี่แต่พอดี ปอกตอนสุกไปนิดนึงมันก็จะเละหน่อย <laughs> โอเคจบลูกที่9ชะนีเกาะช้างค่ะ